สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เจอกับยุ้ยหงคือเก่าครับมื้อนี้ก็ มาทงไฮ่ทงนาอีกคือเก่าล่ะครับ บรรยากาศแดดร้อนๆเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็ดีครับมีลมแน่ แดดเปรี้ยงๆเลยครับ มื้อนี้ว่าจะพาเพื่อนๆมาเบิ่งข้าวโพดครับ มาหักข้าวโพดไปต้มเนาะครับเนาะ คุณยายได้ปลูกข้าวโพดไว้ครับนี่ ตอนนี้กำลังพอต้มครับกำลังพอต้ม มาเบิ่งครับ โอ้นี่บ่ค่อยงามปานใด
หักไปข้าวต้ม
โอ้นี่ครับ
ไว้ต้มกิน
อันนี้ปลูกจากเดือนนะยาย ปลูกได้จากเดือนแล้วนี่พอหักต้มแล้วนี่
ปลูกดันได้แล้วมั้ง ปลูกมันเจ็ดเดือน
ข้างล่างนี่เป็นข้าวเหนียวครับ ข้างเทิงพู้นเป็นข้าวโพดหวานแม่นบ่ ข้างเทิงพู้นเป็นข้าวโพดเหลืองข้าวโพดหวานเนาะครับเนาะนี่จะเป็น ข้าวโพดข้าวเหนียวครับนี่ แซ่บๆเลยครับนี่ ตอนนั้นก็ประมาณเดือนกุมภาครับที่เห็นคุณยายปลูกไว้นะครับเนาะปลายเดือนกุมภาตอนนี้ก็เมษา ก็ประมาณ2เดือนครับเพื่อนๆครับ
ถ้าไอ้ชุดมาเอาซุ้มฝักมันใหญ่เอาไว้ให้ไอ้ชุด
อ๋อครับ เนี่ยนี่จะขายแบบว่าขายแบบเป็นกิโลติแม่นบ่ยาย เดี๋ยวจะมีคนมารับซื้อครับเพื่อนครับจะมีคนมารับซื้อเนาะครับเนาะเขาเจ้าก็จะ มาหักมาเลือกเอาเนาะครับเนาะแล้วก็ชั่งกิโล ตอนนี้กิโลละจักบาทยาย
10 บาทที่จักบาทเมื่อไหร่ได้ก็บ่
ประมาณ10บาทเนาะครับเนาะเขาก็จะมาฮอดสวนเลยครับเพื่อนครับ มาฮอดสวนแล้วก็จะมาหักหักหักแล้วก็ มาชั่งกิโล ราคาก็ประมาณนี้นะครับ10กว่าบาท10บาท11บาทเนาะครับเนาะ12บาท อันนี้ หักไปต้มพอได้กินนะครับเนี่ย ไปลองเบิ่งว่าแซ่บๆปานใดเนาะครับเนาะ อยู่เทิงเถียงนั่นยายต้มไว้นั่นก็โอ้อ่อนดีครับ นี่ผมแกะให้เบิ่งนะครับเนาะ นี่ครับเพื่อนครับ
มันแก่แล้ว
กำลังจะแก่
เรื่องสาวหวงบ่ให้มันหักนี้
<laughs> ปลูกแบบธรรมชาติเนาะครับเนาะ บ่ได้ใช้สารเคมีครับนี่ นี่ครับนี่
ฝักมันน้อยก็ไปต้มกินรส
ครับแปลงนี้เป็นข้าวโพดหวานครับเพื่อนๆครับ ก็เมื่อกี้นี่แกะเบิ่งยังบ่ทันได้แก่เนาะครับเนาะบ่ทันได้เต็มฝักครับ แปลงข้างล่างจะเป็นแปลง ข้าวเหนียวเนาะครับเนาะ อันนี้จะเป็นหวาน ข้าวโพดหวาน ฝักก็ บ่ได้เต็มดีครับนี่ โอ้ลมพัด บรรยากาศดีมากๆเลยครับเพื่อนครับ เมื่อกี้นี่อยู่หงไปเก็บฟักทองมาครับนี่ นี่ครับ ส่วนข้างบนนี่แหละเนาะครับเนาะ ใกล้ๆกับ ข้าวโพด นี่กำลังดกเต็มเลยครับฟักทอง แต่ว่าก็บ่ค่อยงามปานใดดอกเนาะครับเนาะ ปลูกไว้กิน นี่เป็นข้าวโพด ขอบคุณทุกๆการติดตามรับชมครับเพื่อนๆครับคลิปนี้ประมาณนี้เนาะครับเนาะ พาเพื่อนๆมาเบิ่งเนาะครับเนาะ ข้าวโพด พาเพื่อนๆมาหักข้าวโพดไปต้ม จังไหนแล้วก็คลิปนี้ก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนละครับเพื่อนๆครับคลิปหน้าเจอกันใหม่เนาะครับเนาะ คลิปนี้สวัสดีครับ
กินไปอีกังวลเบิ่ง เฮ้ยพ่อทำไมไม่เอามากินด้วย
รดน้ำจะเอาสิ
เนี่ย
ไม่เอาเดี๋ยวนี้บ่
โอ้บ่แล้วบ่ทันโตเมียแต่เนาะ
เจ้บ้านเอิ้นก็เอา มาเอาไม้เนาะ
เขาเอิ้นอยู่ไส
ยังเว้าว่านเมียนไม้เมียนหยังว่าสิเนาะ
บ่นะ เมียนอยู่แต่ว่า ไอ้เต้ามีแห้งคนแล้ว
บ้านเอิ้นมาเมียนไม้
ข้าวโพดต้ม แซ่บๆ
บ่าย 15กับ18นาทีละ 15นาฬิกา8นาที
เห็นไหมบ่าย 4กันท่าน บ่าย 3 โมงแล้ว นะกินข้าวแกงนี่เดียว
ผักน้อยๆอันนั้นก็สิได้เอามาปอกให้มันกินอยู่
เป็นตัวคนก็รอแกเขาก็กินนะ นี่ไง